จ้าทุกคนเสร็จแล้วนะ เป็นไง ไก่ ชุบแป้งทอด ชุบแป้ง ชุบ อ่า ชุบเกล็ดขนมปัง โอ้ย อะไรตะขิดขึดอยู่พี่น้องจ๋า คิดว่า <laughs> ผักแหน่
โอ้
จัดใส่จาน
สุดยอด
วันนี้อาหารหนึ่งเมนูเท่านั้น ก็กินให้สะใจไปเลย กินกับเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ ก็สิแซ่บเด้อสิบอกให้
ต้องยืนตรงนี้
ผมยืนตรงนี้ ยืนรอตั้งแต่ยังไม่เสร็จนู่นอเล็กอะ ทุกคนเอ้ยอเล็ก จะเหลือไหมเนี่ย หรือว่าจะพอกินไหมนี่ โอ้โห เอานี้ออก จ้า อกไก่ชุบ แป้งทอดหรือชุบเกล็ดขนมปังทอดเนาะจ้ะ ง่ายๆสไตล์อีแม่ แล้วก็กินกับ น้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะ น้ำจิ้มหวานเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นสูตรง่ายๆเนาะจ้ะทุกคน เอาไปทำตาม เป็นเมนูหลอกเด็กทุกคนจ้ะ โอเคจ้า ไปกินข้าวแลงกันจ้ะ อาหารเย็นจ้ามากินข้าวเล่นกันเด้อก็มีสลัดด้วยแล้วก็มีอกไก่ชุบแป้งทอดด้วยนะ มาทุกคนจ้าแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม ketchup กับพริกไทย นี่ของหนุ่มๆนะจ๊ะป้าจ้ากินข้าวแลงกัน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสบายไหมผมสบายดี
ทักทายกันนะจ้ากินข้าวแลงกันเด้อ เอาเลย
<laughs> เอาเลย
เอาข้าวนิดหน่อยวันนี้เดี๋ยวตักให้แค่นิดเดียวข้าวกินไก่
อือฮึ
นิดนิดเดียว
เยอะๆครับลูก
ครับครับ
นิดเดียว
ข้าวนิดเดียวครับ เอาไก่เยอะๆครับตามต้องการเลยไก่
Hey, who told you to start?
โอ้ย
อืม
We start with three.
ป๊าป๊าเอาข้าวไหม จ๊ะ
I take salad.
เอาข้าวนิดเดียวจ้ะ กินไก่
Kolla.
กินไก่หลายๆได้จ้าทุกคนมากินข้าวแลงกัน
Mm. Wow.
กินเลย
กินเลยครับ แมทธิวเอาสลัดไหมครับ
Mm. Ja.
อันนี้ก็อร่อยครับสลัดนี่อร่อยเดี๋ยวแม่แม่
Mm. Ja.
Kolla.
ให้พ่อตักให้
อืม
โอ้ยน้ำจิ้ม ไก่
Take fem då.
น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้ม ไก่
Jaha, så, så du siktar för tomaten?
เอาน้ำจิ้มไก่ไหม
Nej, jag har ketchup. Den var jättegod mamma.
เหรอเออเดี๋ยวแม่เอาน้ำจิ้มไก่ จิ้มไก่เอาสลัด อาหารเย็นวันศุกร์จ้ะทุกคนอาหารหลอกเด็ก
Thank you. Thank you for the salad.
You need more salad.
Mm.
Okej, det här måste, du måste testa med ketchup.
อร่อยมากจ้ะไก่อร่อยมาก
อร่อยมาก mamma.
Ketchup, de kommer inte att... Nej, det är perfekt.
เนาะ
Det är så gott med ketchup.
Ja, no.
อื ม
But, but it's very good without. Mm.
Make him more.
อืม <laughs> เยอะมาก
Hey, what do you think you're doing? That's my ketchup place. Hey!
โอ้
Mm.
Thank you.
โอ้กินไก่กับมือหรือกินกับ
กินมือกินอะไรก็กินครับล้างแล้ว
Oh. Man, the chicken was very, very good.
ไก่อร่อยมากนะทุกคน
Mm.
มีเท่าไหร่สี่สิ
มีหนึ่งกิโล
What?
มี precis en kilo
ฮะ
What?
อืม
This is Wow. Let me get.
ต้องกินข้าวนิดหน่อย
อืม
อืมอืม
อืม
Wow. Good job. Mm.
นุ่มๆหมัก แบบอาหารมันอร่อยจริงๆเลยจ้ะ
แม่ทำอะไรอาหารอร่อยมากทุกวัน
แม่ทำมา <laughs> แม่อร่อยมากทุกวัน บางทีแม่ก็เบื่อเนาะ จริงๆนะ
Mamma är bäst i världen.
อืม
Mm.
เบสอีว่าเด่นเลยเหรอ
Mm. Eller hur?
Yes. Best in world.
ต้องกินให้หมดอือฮึ
วันนี้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้ไม่มีโรงเรียนเย้
มีซ้อมเปล่าอเล็กมีซ้อมพรุ่งนี้
ที่ที่วัน
ไม่กี่โมง
พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมทำไมอ่ะ
ไม่มี
ที่วันอาทิตย์
ใช่ไหม
ที่วันอาทิตย์มีแข่งอีกแล้ว
วันอาทิตย์มีค่ะ มากินน้ำกันจ้าทุกคน
อือฮึ
อร่อยมากจ้ะ
เอาอันนี้
อเล็กไม่เอาไอ้นี่มาคนหน่อย เอาหลอดคนหน่อยลูก
Jag har, jag har aldrig göra mamma.
Jag man hann aldrig göra på bilen.
อืม
Mamma, går det din kopp? Där var den.
ได้ป่ะเทได้ป่ะ เยอะอยู่นะ
Oj.
ได้ได้ได้ลงมาเลย
You can do it.
เรียบร้อย
Kom Matthew.
Oj.
Gott.
อืมอืมของใคร
Alexander?
เล็กเหรอ
Om det kommer han så ja.
Nej, det kom från McDonalds.
Mm. Man ska tacka där.
กินแล้วแล้วอืมก็ได้อืมกว้างจริง
Ah.
ชนแก้วจ้าทุกคน
ชนแก้วเพราะว่าอาหารอร่อยจริงๆเลย
Okay.
อันนี้เป็นน้ำหวานบลูเบอร์รี่ที่อเล็กเฮ็ดนะจ๊ะทุกคน
มากๆ
I think this one I pick.
อร่อยมาก
Väldigt gott. God mat, god drycke.
อันนี้ของแมทธิวเหรอ
Ja.
I think I pick this best. The rest you pick. That's what I mean. <laughs>
ไก่อร่อยเนาะ อร่อยมากไก่อะ
No, อร่อยมาก
กรอบด้วย
Not อร่อย อร่อยมาก
Mm, mm, mm. ไม่ต้องทำ
คริสปี้
Ketchup, wow.
อือฮึ
เดี๋ยวกินสลัดสิ
ไม่ชอบ
สลัดใช้น้ำสลัดจ้ะ ใส่น้ำสลัดเปรี้ยวแล้วอเล็กไม่ชอบไง
อะไรไม่ชอบอาหารของแม่
อืม
ได้ไงล่ะเออ
อืม
แม่ทูชอบส้มตำ
หืม
แม่ทูชอบส้มตำแม่ทูรักส้มตำอืมคือสิแซ่บเนาะ
ส้มตำ น้อย แมทธิวไม่กิน
แม่ทูกิน That's my favorite food.
อืม
Jag tog en. Ja, lite va.
ครับ
ไม่ทำพรุ่งนี้ด้วย
หืม
ทำพรุ่งนี้ด้วย
อันนี้มันเหลือถึงพรุ่งนี้ไม่ต้องทำ
จากตรงนี้ไหมคริสปี้
อืม ต้องใส่อมหวาน
Den brukar man till F N, inte sant?
อืม
Alle älskar
เหรอ
Mm. Har med som bock.
That's why we call it F N kyckling <laughs> all the time.
Egentlig det er ikke thaimat. Du ville gjerne ha thaimat, ikke sant?
Mm. Vi har, vi har alltid sier det var thaimat. Vad här thaimat, thai-kyckling.
Mm. Mhm.
Och efter det spiser jag det säger så, kan jag få en till?
Mm. Nei, det er det er thaimat.
Jaha.
Også. For jeg husker det da var jeg liten. Det har sånn pinne, sette på kylling og steke sånn er det.
Mm. Mm.
Mm. Väldigt gott.
อืม
Jag har också en sån där tröja.
แซ่บอีหลีจ้ะทุกคน
Ja, men jag är god. Tog du tröja?
อเล็กไม่พูดเลยถูกใจมากอเล็กอะ
อือฮึ
Passar den dig?
อเล็กบอกทุกคนว่าเป็นไงมั่งมือลูก
ดีมาก
ดีมากใช่ไหมอเล็ก happy มากช่วงนี้เพราะว่าตั้งแต่ไป อ่า ฉีดยามาเนาะจ้ะมือเพิ่นก็เริ่มแบบแห้งอะนะทุกคนเพิ่น happy ช่วงนี้อีแม่ก็เลย happy นำเห็นลูกบ่เครียดก็เลยแบบ happy นำอะจ้ะ
เหลืออีกเยอะ
อืม
Only problem with this, you cannot have it in cacao
อืม
because when you put in microwave, it tastes good, but you not have the crispy.
อืม
But here's you.
Nej mamma, blir det krispig om man lägger i ugn?
Ja.
สลัดอร่อยมาก
Varför lägger du inte ugnen?
Men jag har ingen ugn till jobbet.
Man kan lägga den i ugnen. Sen lägger vi maten.
Men jag inte.
แมทธิว Det har ikke ovn på jobben.
Han sa jag kunde, han sa jag kunde lägga i ugnen här, sen tar jag till jobbet, då hinner jag fortfarande bli blöt.
Alla har matpakke. Ja, kan du mitt
Jo, det är som bort. Men jagกินสี่อันเลย
กินเท่าไหร่ก็กินกินเยอะๆวะ
ผมกินแปด
ไหน
ยังไม่ถึงเล็ก
พอกินแบบ
Ska vi äta upp det här? Så ja.
เออ
Hon sa ät så mycket du vill, ät upp allt.
Okej. I can take one more.
That's not your last one.
Nej. But it sound good. Jo, mamma. Jag kan ta en till. And he say, not the last one. Nej. But it sound good, I say only one.
แมทธิวมีคำเอ่อคำถาม
อืม
ให้ทุกคนอีกแล้ว
อืม
ทุกคนอยากแมทธิวตัดผมหรือว่าสปอร์ตใช่
หรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
ทุกคนคิดว่าอะไร
ตามใจแมทธิวครับ
อืม
อือฮึ
แต่ว่า
ดูเบสเต็มไหม
ทุกคนแต่ว่าทุกคนคิดว่าแมทธิวจะตัดหรือว่า
ตัดสั้นหรือจับไว้ยาวใช่ไหม
อืม
อืมทุกคนเขียนมา
อือฮึ
ทุกคนเอ่อเขียนว่าอะไร
ตัดผมสั้นหรืออืมสั้นหรือยาว
รอกว่า อืม
เหรอ
Jag får min saft mamma.
เอามาเลย
Äta.
Mm?
Ät.
Oj, tjena.
กินดูหนัง
กินตอนดูหนังเหรอ
อือฮึ
อืม
เหมือนชิปส์
ไม่เหมือนกัน
อืม
Det er ikke samme, man må velge bra.
อืม
Alex har spiser sånn åtte.
Mhm.
Jag tror så spiser sånn en, så åtte, så fem, så ett.
Jag kan inte göra nu.
ไม่รู้ครับ
Nu du ätit.
กินอะไรก็กินอือหือ
กินไปเลย
Mi, sant?
Mm.บวกเจ็ด
Närmare det.
Alltså plus sju.
Jaha. Ja, plus sju. Okej, det var lite bättre kanske. Åh, sjukt vad gott det är.
อร่อยมากไก่อร่อยมาก
Jaha.
Men jag tror sen jag springer till min vän. Det säkert kommer spørre kan jag få.
อืม
Och det är så, no, det är min.
เอาสิ
Oh, vilken stor.
อืมหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
Wasn't the last one the last one?
The last one was the last one for that time. Now it's new time.
โอ้อิ่ม
ฮะอิ่มกินก็ต้องอิ่มเนาะ
Mm.
Jag blir också bli. <laughs>
อันนี้อกไก่หนึ่งกิโลด้วยจ้ะอกไก่หนึ่งกิโลเหลือแค่นี้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็คงก็กินกันต่อจนหมดนี่แหละ <laughs> คิดว่านะทุกคนนะอีเมกันสินั่งกินสลัดไปนะจ๊ะทุกคนฮะละก็เป็นอาหารง่ายๆเนาะจ้ะมื้อนี้แต่ก็ใช้เวลาในการทอดนะนะทุกคนกะกับบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะกินร้อนๆกรอบๆอุ้ยแซ่บหลายๆเด้อจ้าขอบคุณสุภูสุคนที่แวะทักทายเด้อจ้าสำบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
Kanske bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย